รายการแลกเปลี่ยนประสบการณ์จิตอาสาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการที่จิตอาสานะครับ ก็จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่า ชีวิตก่อนหน้ากับชีวิตหลังจากที่มีการนำยา9เม็ดหรือว่าศาสตร์การดูแลสุขภาพของแพทย์วิถีธรรมเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตตัวเองเนี่ยทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับ ทั้งในมิติไม่ใช่เฉพาะสุขภาพนะครับ ไม่ใช่สุขภาพทางด้านร่างกายอย่างเดียวก็จะมีทั้งจิตใจสังคมสิ่งแวดล้อมจิตวิญญาณอะไรด้วย นะครับ วันนี้ก็ท่านแรกนะครับที่นั่งอยู่ข้างผมเนี่ยก็พี่หงานะครับ มาจากจังหวัดอะไรเอ่ยสุรินทร์เหรอสุรินทร์นะครับ
สุรินทร์ค่ะ
เดี๋ยวเราลองมาฟังประสบการณ์ของพี่หงาดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างเชิญพี่หงาได้เลยครับ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อสุพรสุดงามค่ะ ชื่อเล่นชื่อหงาค่ะ เป็นคนจังหวัดสุรินทร์อาชีพเดิมก่อนมาพบแพทย์วิถีธรรมนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ เป็นพยาบาลดมยาสลบนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็เรียนต่อปริญญาโทเรียนจบแล้วค่ะ ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ทีนี้ก็คณะเกษตรการพัฒนาภูมิสังคมอย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็ได้ไปเรียนที่ไปเรียนนี่ก็เพราะว่าเป็นศาสตร์ของพระราชานะคะ ท่านสอนให้เราพอเพียงนะคะ อาชีพเดิมเป็นพยาบาลนะคะ มันก็เลยมีความเครียดสูงนะคะ เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยเป็นสายแบบยึดดีมากค่ะ ทำงานก็แบบว่าดมยาสลบก็อยากให้คนไข้ตื่นทุกรายใช่ไหมคะ มันก็เครียดนะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่ตื่นเราก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกแทนเนี่ยค่ะ มันก็เลยต้องเป็นคนยึดดีมากนะคะ ต้องเป๊ะทุกอย่างค่ะ ก็ทำให้ตัวเองสะสมความเครียดมา แล้วก็สารเคมีที่เราได้รับจากการดมยาสลบด้วย คนไข้ได้แค่ครั้งเดียว บางคนเขาอยากบอกว่าเขาเบลอเลย เขาจำอะไรไม่ได้ แต่เรารับทุกวันทั้งวันทั้งคืนบางทีอยู่เวรก็ต่อเนื่องนี่ค่ะ ทีนี้ร่างกายเราตับไตเราก็ไปหมดเลย อีกอย่างหนึ่งก็เราเป็นคนเครียดด้วยนะคะ รับประทานอาหารที่มันเป็นอุตสาหกรรมอะค่ะ เป็นอาหาร
กินหมดใช่ไหม
กินหมดทุกอย่างค่ะที่อร่อยค่ะ
<laughs>
ไม่อร่อยไม่มีโอกาสได้เข้าปากนะคะ
อ๋อ
พวกเบเกอรี่พวกอะไรเนี่ยกินทุกอย่าง ปรากฏว่าตัวเองก็เลยป่วย พอป่วยเนี่ยเนื่องจากเรามีอาการผิดปกติคือ เต้านมเราเนี่ยมันจะมีเซลล์มะเร็งมันกระจายเต็มสองหน้าอกแล้ว แล้วก็ ที่รังไข่เนี่ยค่ะ เราก็จะปวดท้องเมนมากทุกเดือนเนี่ย แล้วก็ เวลาปวดรุนแรงมากขนาดต้องกินพอนสแตนทุกเดือน แล้วก็ต่อมานี่นะคะ มันก็มีอาการปวดท้องเป็นโรคกระเพาะค่ะ
คอนสแตนคืออะไรครับพี่หงา
ยาแก้ปวดท้องเมนนะคะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ ทีนี้ปรากฏว่า ปรากฏว่าโตมาก็มีอาการท้องผูกอีก3วันถ่ายทีหนึ่ง ก็เลยไปเช็ค ที่โรงพยาบาลมหาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละค่ะชื่อดังนี้ค่ะปรากฏว่า บีเซลผิดปกติที่ลำไส้ใหญ่ด้วย คือ มันมีอาการหลายโรคมากเลยค่ะแล้วทีนี้เราก็ไปตรวจค่าสัมพันธ์มะเร็งปรากฏว่าตรวจอยู่3ตัวนะคะคือมะเร็งเต้านมรังไข่ลำไส้ใหญ่ ขึ้นทั้ง3ตัวเลยค่ะเราก็เลยคือจริงๆจะตรวจให้ครบทุกตัวก็มันหมดเงินเยอะค่ะเราก็เลยตรวจแค่3ตัวเจอทั้ง3ที่เลยค่ะ ทีนี้ตอนแรกๆที่เราตรวจเจอค่าสารสัมพันธ์มะเร็งมันไม่มีอาการอะไรนะคะโรคมะเร็งนี่มันแปลกมันจะมีอาการตอนที่เราจะตาย ถ้ามันไม่ระยะสุดท้ายจริงๆนี่ มันจะเหมือนคนปกตินะคะแล้วมันทำให้เรา มีความรู้สึกว่าเราไม่เป็นอะไรเรายังมีความสุขอยู่เรายังสามารถหลอกตัวเองว่าเราแข็งแรงอยู่ แต่ว่าเราก็เริ่มเอะใจแล้วเราก็เริ่มปฏิบัติตัวเพราะว่า เป็นคนแปลกค่ะตั้งแต่เด็กเนี่ยไม่รู้เป็นไรชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพ พวกหมอเป็นมะเร็งหมอฝรั่งเขารักษาด้วยธรรมชาติบำบัดยังไงเนี่ยเราจะชอบอ่านมากเพราะเป็นหนอนหนังสือนะคะเดินไปร้านหนังสือก็จะไปสะสมหนังสือพวกนี้มาไว้อ่าน ทีนี้องค์ความรู้เราก็จะเต็มพอเรารู้ว่าค่ามะเร็งเราสูงปุ๊บเราคิดว่าเรามีทางรอดเลยเราไม่เคยคิดว่าเราจะตาย ยังไงเราก็ต้องรอด อย่างนี้ค่ะเพราะว่าเรามีองค์ความรู้ที่จะดูแลตัวเองเพราะหมอฝรั่งหมอไทยหายจากมะเร็งด้วยแพทย์ทางเลือกเยอะแยะเนี่ยค่ะเราก็สะสมองค์ความรู้วิธีการดูแลอย่างนี้มา พอถึงเวลาเหมือนนักกีฬาฝึกซ้อมนะคะ เราเตรียมตัวพร้อมพอถึงโอกาสมาโอกาสเป็นมะเร็งมานะคะไม่ใช่โอกาสถูกหวยนะคะโอกาสเป็นมะเร็งมาเรามีหนทางไปไงค่ะเราไม่มืดมนเราไม่ไปทางแพทย์แผนปัจจุบันเลยเพราะว่าเรารู้ว่าแพทย์แผนปัจจุบันนี้เรามียายนะคะยายเป็นมะเร็งที่ปอดนะคะ มีหลานเป็นถึงหมอยังเอาไม่รอดเลยค่ะอยู่ ICU ของโรงพยาบาลมหาลัยมีชื่อเสียงนะคะไม่รอด เราก็เลยมาทางนี้เลย อีกอย่างหนึ่งเพื่อน ที่เป็นพยาบาลก็ยังพูดว่า หงาเธอน่ะดีแล้วนะที่เธอมาแนวนี้เพราะว่าน้องสาวอ่ะ เจอเคโมเข็มที่3คาเข็มเลย ไปบ้านเก่าอะค่ะ เพราะว่าเขาร่างกายเขาไม่ไหวเราก็เขาก็บอกว่าตัวเล็กๆอย่างเรานะสงสัยเข็มแรกไปแล้ว <laughs> ไม่ต้องถึงเข็มที่3เหมือนน้องสาวเขาขนาดน้องสาวเขาแข็งแรงนะตัวใหญ่แข็งแรงทีนี้เราเนี่ย เราก็มาดูแลตัวเองนะคะเมื่อก่อนเนี่ย คือพอเป็นมะเร็งใช่ไหมเราก็ดูแลด้วยแพทย์ทางเลือก แต่ก่อนยังไม่เจออาจารย์นะคะวิบากมันบังไว้ไม่ให้เราเจอให้เราไปแพทย์ทางเลือกก่อนแพทย์ทางเลือกนี้ก็มีการดูแลด้วยการ เรื่องอาหารนี้ก็ไม่กินพวก น้ำมันของทอดน้ำตาล หรือไม่เนื้อสัตว์อาหารอุตสาหกรรมพวกผงชูรสอะไรนี่ห้ามหมดเลยนะคะให้กินแต่อาหารที่มาจากธรรมชาติ แล้วก็ เขาก็จะมีการเอาน้ำ เขา ของอาจารย์ที่เป็นวิสัญญีแพทย์นะคะท่านเขียนหนังสือตำรารักษามะเร็งท่านบอกว่าต้องกินน้ำเอนไซม์วันละ13แก้วเพื่อให้มันมาสู้เซลล์มะเร็ง เรานะลงทุนขนาดไหนนะคะซื้อเครื่องบีบน้ำอะค่ะปั่นน้ำที่มันไม่ต้องปั่นไอ้นี่เป็นบีบสดเลยอะ ปรากฏว่า 20,000 ลงทุนขนาดนั้นเลยแล้วก็ซื้อมะละกอมาทุกวันวันละ20ลูกมานั่งขูดอะนั่งขูดนั่งปั่นอะขนาดนั้นนะค่ามะเร็งมันยังไปเลยนะคะปฏิบัติตัวเคร่งมาก ค่ามะเร็งมันยังไต่ขึ้นนะคะจาก35ก็เป็น3 35.5 3มันก็ไต่เป็นบันไดแต่มันช้าเพราะว่าเราเอาด้านวัตถุได้อะค่ะเพราะว่าเราเป็นสายยึดดีไงคะเราก็ เอาด้านวัตถุปรากฏว่า ใช้เวลา2 ปีนะคะ เชื่อไหมคะ เราอ่ะน้ำหนักจาก35ขึ้นมา53 กิโล ทีนี้เราก็เลยนึกว่ามะเร็งมันหายได้เราน่ะคิดเองไงน้ำหนักเราขึ้นมาตั้ง20 กิโลแล้ว เราก็เลย ชะล่าใจเราก็เลยไปกินแค่ไข่กับนมนะคะ ปรากฏว่าพอกินแค่ไข่กับนมนะคะ มะเร็งมันกลับมาคืนเลยค่ะ คราวนี้นะคะจะกลับบ้านเก่าเลยค่ะคือมันเป็นเยอะอะ มันฟื้นกลับมาดิมัน มีอาการยังไงรู้ไหมคะ มันลงไปลำไส้มันมากระเพาะก่อนแล้วมัน ก็ลามไปตับมันมีอาการเหมือนมดแดงไฟอ่ะรังใหญ่ๆอ่ะปวดแสบปวดร้อนแต่ที่กระเพาะกินยาพวกออมมิฟาโซนยาแก้กระเพาะอย่างดีเลยเอาไม่อยู่กิน2 ปีแล้วทีนี้สักพักมันก็ลามไปที่ตับเลยอีกพอที่ตับอีกมันลามไปที่หลังคราวนี้นั่งไม่ได้ค่ะมันไปกินกระดูกเรา เราก็แบบว่าต้องนอนอ่านหนังสือ <laughs> เป็นสายนั่งไม่ได้ก็นอนอ่านเอาอย่างนี้ค่ะแล้วทีนี้ปรากฏว่า ขณะนั้น มันก็ลามลงไปลำไส้เล็กเราอีก คราวนี้กินไม่ได้เลย มันตันไปหมดมันเหลือรูนิดเดียวให้เราพอได้เราก็ใช้แบบว่าข้าวมาปั่น ให้มันเป็นละเอียดนะคะเป็นน้ำแล้วเราก็กินมันถึงจะลงไปได้เพราะรูมันเล็กมากมันตีบมากแล้ว ทีนี้มันก็กินอะไรเข้าไปก็อาเจียนอาเจียนตลอดเลยวันหนึ่งอาเจียนทั้งวัน ทั้งวันนะคะถ้าเรากินอะไรมันก็อาเจียน เราก็เลย โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ไหวเนื่องจากเราเป็นพยาบาลดมยาคำนวณ น้ำคำนวณอะไรแล้วมันไม่พอ มันมีอาการเวียนหน้าเราก็เลย ไปซื้อน้ำเกลือมาแทงเอง โชคดีนะคะแทงน้ำเกลือคนไข้ทุกวันเราแทงตัวเองเนี่ยสายรัดก็ไม่มีเราเอาเชือกฟางมารัดเลยแล้ว เราก็แทงตัวเองแล้วทีนี้เผอิญ จะเก็บเข็มน้ำเกลือไว้2อันใช่ไหมคะ อันแรกมันแทงไม่เข้าเพราะแทงตัวเองมันไม่ถนัดใช่ไหมคะพออันที่2บอกว่าถ้าอันสุดท้ายนี่ไม่เข้านี่ตายอย่างเดียวนะมันโชคดีมันเข้าอะแล้วเราก็ให้น้ำเกลือตัวเองพอมีแรงปุ๊บเราก็คิดได้ว่าเรามีเพื่อนอยู่บ้านที่จังหวัดอุบลนะคะ ท่านก็เราเป็นคนนิสัยที่แบบว่าเพื่อนสนิทขนาดไหนก็ช่างไม่ชอบโทรหาใคร30 ปีไม่ได้ติดต่อกัน ทีนี้นึกได้ว่าที่จังหวัดอุบลบ้านราชธานีอโศกอะค่ะเขาเน้นกสิกรรมไร้สารพิษ เราก็มาคิดว่าสาเหตุที่เราป่วยเนี่ยเพราะว่าเรากินอาหารมีพิษเยอะ สารเคมีเยอะ เราก็เลยว่าเราไปบ้านลาดดีกว่าไปกินผักไร้สาร เราก็โทรหาเพื่อนเลยโชคดีนะคะเพื่อนใช้โทรศัพท์เบอร์เก่าค่ะโทรติดเพื่อนบอกว่ามาเลยเราก็เลยขับรถไปหาเพื่อนที่จังหวัดอุบลนะคะแล้วจากนั้นก็2 วันเขาบอกว่า จิตอาสาที่บ้านลาดนะคะบอกว่าจะมีค่ายเขามีธุระไปพอดีเขาจะพาเราไปดูซิดวงคนจะรอด <laughs> พอทีนี้พอไปค่ายอาจารย์ก็ให้ทานอาหารแบบเคี้ยวละเอียดเป็นน้ำนะคะ เคี้ยวผักก่อนเคี้ยวพอมันจะกลืนปุ๊บให้รีบ ขย้อนมันออกมาเคี้ยวใหม่อะค่ะจนเป็นน้ำปรากฏว่า วันแรกอะค่ะไม่มีอาการอาเจียนเหมือนเป็นคนปกติเลยก็เลยมั่นใจว่า เรารอดแล้ว เรารอดแล้วเพราะว่าเรากินอาหารได้ถ้าเรากินไม่ได้เนี่ยคือตายเลยนะคะคนเป็นมะเร็งอะที่ตายก็เพราะว่าอย่างนี้อะค่ะ คือ ถ้าลงไปลำไส้ปุ๊บ กินอะไรไม่ได้ก็คือตายอย่างเดียวแต่นี้เรากินได้แล้วไงคะเพราะว่าอาจารย์สอนให้กินเป็นน้ำเพราะว่าช่วงนั้นอาจารย์จะบูมเรื่องการเคี้ยวให้ละเอียด จิตอาสาจะเคี่ยวข้าว2 ชั่วโมงเลยนะคะเพื่อให้มันละเอียดเพื่อให้มันเป็นน้ำแล้วเราไปเจอจังหวะนั้นพอดีคือดวงจะรอด <laughs> ก็เลยได้รอดมาทุกวันนี้นะคะ เชื่อไหมคะเอวอ่ะจาก35น่ะจากการอาเจียนตลอดวันน่ะ วันหนึ่งเป็นครุ อาเจียนเป็นครุค่ะใช้เวลา2 เดือนน้ำหนักลดจาก53เหลือ35 2 เดือนเอง เอวจาก35ลดเหลือ10 20 24ใช้เวลา2 เดือนมีแต่คนอยากได้ยาแก้ยาลดความอ้วน <laughs> สูตรนี้นะคะแต่เราก็ไม่กล้าให้ใครค่ะเพราะว่ามันทำยากค่ะทีนี้ การดูแลของเรานะคะก็ดูแลโดยการที่ เราใช้อาหาร สูตรของอาจารย์นะคะก็คือกินตามลำดับนะคะกินผักก่อนกินผลไม้ก่อนแล้วก็กินผักแล้วก็กินข้าวแล้วก็เคี้ยวให้ละเอียดแล้วถึงค่อยกินอาหารที่ ไม่ผ่านการแปรรูปของอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ใช้เกลืออย่างเดียวไม่ใช้ซีอิ๊ว ไม่ใช้ ปลาร้าเจไม่ใช้เต้าเจี้ยวไม่ใช้อะไรทั้งหมดเลยน้ำมันนี่ก็ต้องเอาออกจากบ้านน้ำตาลก็เอาออกจากครัวเลย ใหม่ๆก็ทำไม่ได้นะคะตอนหลังก็ต้องสู้กิเลสถ้าไม่สู้กิเลสตัวเองไม่ได้ความอยาก อร่อยของเราอะถ้าเราสู้ไม่ได้เนี่ยคือเราไม่รอดเลย มันจะต้องเข้มแข็งนะโดยเฉพาะเนื้อสัตว์เนี่ยมันเป็นปุ๋ยของมะเร็งอย่างดีเลยถ้าเราอดไม่ได้เนี่ย มันโอกาสรอดมันไม่มีอะค่ะอันนี้ต้องพูดความจริงนะคะแต่ว่าใครทำได้ทำไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่เราต้องบอกข้อมูลให้ครบๆให้หมดไม่งั้นคนเป็นมะเร็งจะไม่รอดนะคะเราต้องพูดความจริง ทีนี้ ที่ตัวเองปฏิบัตินะคะคือตัวเองนี่ตั้งปณิธาน คือเราก่อนหน้านี้เราไปอนุตตรธรรมใช่ไหมคะเราก็ตั้งปณิธานทานเจมาเราก็เลยไม่กินเนื้อสัตว์ได้แต่ตอนนี้เรามาปฏิบัติของแพทย์วิถีธรรมแล้วเราก็คือมาศรัทธาทางนี้เราก็เดินตามแนวนี้นะคะคือเมื่อก่อนเราก็แสวงหาธรรมะไงเราก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะพอเรามาเจอธรรมะที่ถูกตรงคือเราปฏิบัติแบบแนวแพทย์วิถีธรรมที่มีธรรมะของแนวพุทธนี่เราก็เปลี่ยนกลับมาเป็นแนวนี้ค่ะเราก็เลย วางได้ค่ะวางกิเลสวางอะไรเป็นลดกิเลสเป็นนะคะเมื่อก่อนเราแสวงหาแต่ว่าก็แสวงหาไปสเปะสปะนะเราก็ไปทั่วทีนี้พอมาทางแนวนี้แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราเริ่มลดกิเลสของเราเป็นลดความอยากอร่อยได้เมื่อก่อนคือถ้าไม่อร่อยไม่กิน แต่ตอนนี้น่ะอร่อยต้องไม่กินคือมันกลับหัวนะคะ <laughs> แล้วทีนี้แต่ก่อนเราก็อ่านหนังสือเนาะเขาก็บอกว่าต้องทำใจให้ว่างเราก็ไม่รู้มันว่างอีแบบไหน พอมาแนวนี้พอมาปฏิบัติแนวของท่านอาจารย์นะคะท่านอาจารย์ที่มีสัมมนะ ของอโศกนะคะเป็นผู้ให้ความรู้นะคะก็สอนให้ลดละคือใจว่างก็คือไม่ชอบไม่ชังจนเกินไปไม่ตรงไปทาง พูดง่ายๆนะสุขหรือทุกข์นะคะมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราวางใจเป็น เราล้างใจเป็นแต่ก่อนนี้ถ้าเราชังใครคือเราชังอย่างเดียวเลย ถ้าเราชอบใครก็คือเราชอบอย่างเดียวเลย 100% เลยทุกวันนี้เราก็คือถ้าชอบนี่เราก็ต้อง พิจารณาดูว่า มันไม่เที่ยงนะเดี๋ยวเขาก็จากเราไปไงค่ะเราก็ต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นแต่ถ้าชังเนี่ยเราก็คือ เราก็ต้องพิจารณาว่าเขาก็มีประโยชน์เนี่ยค่ะทุกสิ่งที่ชังอ่ะมันสิ่งหนึ่งอ่ะมันสามารถมองได้สองด้านนะคะเราพิจารณาล้างช้อนล้างชังเราถึงวางใจได้เราถึงลดกิเลสได้เราทำให้เรามีความรู้สึกว่าพอเรามาบำเพ็ญแนวนี้เนี่ยความทุกข์เราลดลงความทุกข์มันน้อยลงมีความสุขในชีวิตเพิ่มขึ้นแล้วเราก็ฟังช่วงแรกๆนะคะที่เราป่วยนี่เราฟังธรรมะทุกวันเลย นะคะเพื่อ ปรับคลื่นสมองเราให้มีความสุขนะคะจ้ะก็ขอฝากแค่นี้ค่ะก็ขอแค่นี้ก่อนค่ะ
ครับขอบคุณพี่อามากนะครับสำหรับการแบ่งปันนะครับดีนะครับพี่อานี่น้ำหนักไม่39นะครับตอนก่อนป่วย เพราะว่าอะไรครับผมแซวเนี่ยเพราะว่าพี่หงาบอกว่าพอก่อนป่วยใน35พอป่วยกลายเป็น53แต่ถ้าหนัก39นี่พอหลังป่วยต้องเป็น93นะพี่หงานะหนักอ้วนตายนะพี่หงานะ นะครับผมแล้วก็ประเด็นที่พี่หาแลกเปลี่ยนน่าสนใจนะครับมีหลายประเด็นมากเลยครับแต่ว่าที่อยากนำมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งก็คือพี่หาพูดถึงเรื่องอะไรนะของกินอร่อยไม่อร่อยเนาะตอนนี้กินอะไรนะกินของไม่อร่อย ที่จริงไม่อร่อยนี่คือเราอะไรนะไม่อร่อยนี่คือเราไม่อร่อยที่กิเลสแล้วเนาะแต่มันอร่อยกับสุขภาพของเรา ใช่ไหมครับแต่จริงๆเนี่ยคนไทยนี่เขาก็ที่จริงตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับคนไทยเราจะมีคำพูดเนี่ยที่เตือนกันอยู่แล้วนะครับว่าของอร่อยเป็นสิ่งไม่ดีเคยได้ยินไหมครับว่าอร่อยจะตาย ใครเคยได้ยินบ้างอร่อยจะตาย แล้วรู้ยังครับทีนี้ว่ากินของอร่อยจะรอดว่าจะตายครับ ตาย <laughs> ของอร่อยของอร่อยจริงๆเนี่ยที่ตอนนี้เรารู้สึกอร่อยเขาจะมีสารปรุงแต่งอะไรเยอะมากแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เรารู้สึกอร่อยตอนนี้มันก็ จะเป็นพวกแนวเนื้อนมไข่อะไรมากกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับพี่อาบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยมีอะไรนะถ้ามะเร็งลงไปที่ลำไส้อะไรสักอย่างใช่ไหมครับกินไม่ได้ถ้ากินไม่ได้เนี่ยจะมีโอกาสเสียชีวิตมากขึ้นอะไรแบบประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราได้ฟังที่อาจารย์หมอเขียวขยายไปเมื่อกี้เราก็พบว่า กินไม่ได้นี้มันมีโอกาสเสียชีวิตมากขึ้นแล้วนะแต่ว่าที่ทำให้มีโอกาสเสียชีวิตมากขึ้นกว่ากินไม่ได้อีกก็คือทำใจไม่ได้ใช่ไหมครับพี่อา ถ้าเราทำใจของเราให้ไม่กลัวไม่ระแวงไม่หวั่นไหวได้เนี่ยนั่นแหละ ตายเร็วมากกว่ากินไม่ได้อีกนะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่พี่หาได้แบ่งปันไปนะครับแล้วพี่หานี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของผู้ป่วยมะเร็งนะครับแต่ว่าก็มีความสามารถจริงๆผมก็เป็นผู้ป่วยมะเร็งเนาะแต่ผมเจาะให้น้ำเกลือตัวเองไม่ได้นะ <laughs> ทำไม่เป็น <laughs> นะครับวันนี้อาจจะต้องเรียกคุณพยาบาลมาช่วยได้ถึงคราวจำเป็นจริงๆครับขอบคุณพี่อามากนะครับสำหรับการแบ่งปันนะครับ